สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับจ้องโคมพันตุลากันวันนี้มากินต้มยำขาหมูค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องมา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  ต้มยำขาหมูแซ่บๆค่ะ มาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะมากินข้าวน้ำโคมพันค่ะ ต้มยำขาหมูค่ะวันนี้ มาค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ต้มยำขาหมู วันนี้ทำไข่
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจ FC ค่ะยิ้มค่ะ สู้ๆค่ะ วันนี้ทำสองเมนูนะคะต้มยำ พะโล้ขาหมู ยังไม่สุกค่ะยังไม่เปื่อย เมนูที่สองค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆขาหมูนี่สุกก่อนค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะเมื่อนี้ค่ะ ก็อาจจะยังไม่เปื่อยดีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเราค่อยไป ตุ๋นไปเรื่อยๆ
ชิมดูแล้วครับพี่น้องรสชาติโอเคครับผม ตามมาพี่น้องมา ว้าว
จัดไปเลยคุณเด็ก ต้มยำขาหมู เดี๋ยวต้องไปต้มอีก
ยังไม่เปื่อยดีครับพี่น้อง
ยังไม่เปื่อยดีแต่ก็พอกินได้อยู่ แล้วเราก็ไปต้มต่อ
พอดี ได้เวลา ทานข้าวแล้วก็เลยต้องเอาก่อนนะครับพี่น้อง
อร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวมาเผ็ดมา อร่อยค่ะ
ตามสูตรครูพันครับพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
<laughs> แซ่บเลยพี่น้องแบบ รส จัดจ้าน สุด แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน จริงๆต้มขาหมูเนี่ยเราจะต้องต้มนานๆตุ๋นนานๆ ตุ๋นก่อนแล้วค่อยมาต้ม ตุ๋นไปเปื่อยก่อน มีแห้ง น้ำต้ม แซ่บแซ่บพี่น้องน้ำต้มไหม ดูซ่าเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บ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  แต่ว่ายังหมูยังไม่ค่อยเปื่อยดีเท่าไหร่ ต้องไปต้มอีก ตุ๋นตุ๋นไปอีกค่ะพี่น้อง แต่ขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆ รสชาตินี่ได้เลยค่ะพี่น้องได้เลย รสชาติได้อร่อย ครับ ก็จะกินยากนิดนึง ยังไม่ค่อยเปื่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็กินได้อยู่ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินด้วยกันแซ่บๆเลยค่ะ อร่อย ขาหมูจะไม่มีมันเยอะ ต้มนี่ก็จะอร่อยคล่องคอเลยค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง ต้มพะโล้ก็ กำลังตุ๋นอยู่ค่ะ ต้องใช้เวลานาน น่าจะประมาณชั่วโมงนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นให้เปื่อยๆ ขาหมูก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้มยำขาหมูก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะต้มตุ๋นไปเรื่อยๆ เติมน้ำ ไฟอ่อนๆ ก็จะโอเคเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องต้มอีกประมาณชั่วโมงนึง มันถึงจะเปื่อยแบบ
ร่อนเลยเนาะ
ร่อนเลย
เดี๋ยวเราไปต้มอีก ตอนนี้คือกินได้ ขาหมูจะสุกเร็วอยู่ เพราะว่าเหมือนกับมีแต่หนัง อร่อย แต่ถ้าอยากให้กระดูกร่อนนี่ก็ต้อง ต้มนานสักหน่อยนึง ต้มก่อนไปต้มยำอะค่ะ แต่วันนี้ครูพันใช้สูตรแบบเพียวๆเลยค่ะ เวลาจำกัด คั่วคั่วคั่วใส่เครื่องเทศ ใส่น้ำปลาร้าเกลือไปนิ้วหยิบ น้ำตาลไปช้อน จัดการเลยค่ะมื้อนี้ค่ะแซ่บเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูพันจะไปตักพะโล้มาให้ครูฤทธิ์กิน พี่น้อง ครูฤทธิ์กินพะโล้เลยค่ะ ทำสองเมนูค่ะวันนี้ค่ะ ปึ๊บอ่ะ อันนี้ต้มยำ ลองพะโล้ดูค่ะ พะโล้นี่ก็สุดสุดสุดเลยได้ค่ะพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ พะโล้ร่อนแล้วค่ะพี่น้อง แบบ เปื่อยแล้วค่ะ เอาคุณฤทธิ์จัดการ กินพะโล้กินพะโล้ นี่ค่ะพี่น้อง เปื่อยนุ่มเหมือนกันค่ะ โอ้ย กินน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง มาเลยกุลิศขา นุ่มค่ะ
ตะกี้ต้มยำครับ ต่อมาก็เมนูต่อไปก็พะโล้คุมพันครับ
เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ตอบเป็นไงมั่งโอเคไหม นุ่มไหมคะ
โอเคครับ
ซดลองซดน้ำดูเนี่ยลองซดน้ำดู น้ำพะโล้มานิดนึง น้ำเป็นไงบ้าง อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเมนูพะโล้เต็มกระทะเลยค่ะ ทำเยอะมาก ทำเยอะมากเลยค่ะ ทั้งต้มยำขาหมูทั้งพะโล้ เป็นไง เข้มข้น
ผมอร่อยดิ
ค่ะ
ว่าอันนี้จะเปื่อยกว่าต้มยำ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ต้มนานด้วย อันนี้ต้มนานเนาะ พะโล้จะต้มนานกว่า ต้มนานกว่าก็จะเปื่อย นี่ค่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ไม่มันไม่เลี่ยนเลยค่ะ คุมพันมีสูตรเด็ดเคล็ดลับ นุ่ม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยคุณฤทธิ์ นุ่มมากเลย หม้อตุ๋น
ต้มอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะร้อน
อันนี้อันไหนที่มันร่อนยากก็ยังไม่ต้องกิน กินหนังพวกนี้พี่ อยากให้พี่กินหนังมันแซ่บแซ่บ นะตรงส่วนหนังเนี่ย อันนี้ไว้ก่อน
อันนี้ก็จะไม่หมด
อันนี้เอาไว้ก่อน ยกมาทางนี้ก่อน กินตรงส่วนเนี้ย <laughs> ต้องใช้มีดเนาะ มาคุริขายยกมาทางนี้ ปึ๊บ นี่ มาทางนี้ ปึ๊บ นี่ ตัวเนี้ย เอายกตัวนี้ไป เอาไหม กินให้ FC ดู หนังมันเนี่ยนุ่มๆเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย
เผ็ดแล้วครับพี่น้อง
ให้คุณฤทธิ์กินให้ดู
ลูกโดดพริกขี้หนู
เอา ปึ๊บ อยากให้กินว่าหนังมันน่ะนุ่ม เนื้อมันยังไม่ต้องกินก็ได้กินละหนังมันนะ เนื้อมันจะกินยากเลย เอาไปก่อน <laughs> ร้อนด้วยนะ แซ่บตีน้ำมันนะ เดี๋ยวคมพันสดบ้างดู อร่อย เพราะว่าน้ำคุมพันใส่มะนาว ใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ อร่อย เข้มข้น ทำให้หมูเรานุ่มแล้วก็เปื่อยเร็วด้วย ไม่เลี่ยนด้วยค่ะพี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุมพันจะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยนัวๆเลยค่ะ แต่ต้องไปซื้อน้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้าหมด เป็นไง นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มค่ะ ตอนเย็นก็กินข้าวได้ไม่เยอะหรอกค่ะพี่น้อง อิ่มไหวโคมค่ะนะ ไม่ไหวแล้ว
อืม
กูได้อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
เผ็ดเผ็ดลูกโดดพริกขี้หนู
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ